สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ 21 กรกฎาคม สำหรับราคาทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ก็มีการร่วงลงมา 37.05 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,096.55 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,088 ถึง 1,132 เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ 1,103 นะคะ ราคาทองคำก็ร่วงลงมาแรงตั้งแต่ ในเปิดตลาดในช่วงเช้าในตลาดเซี่ยงไฮ้แล้วก็ในตลาดนิวยอร์กนะคะ เนื่องจากว่ามี แรงมีคำสั่งขายเข้ามาจำนวนมากภายในเวลา 1 นาทีหลังตลาดเซี่ยงไฮ้เปิดทำการนะคะ แล้วก็ ตลาดก็ขาดสภาพคล่องด้วยเนื่องจากว่าตลาดญี่ปุ่นปิดทำการนะคะ ก็มีการซื้อขายทองถึง 33 ตันนะคะ มูลค่า 1.3 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งแรงขายจำนวนมากเหล่านี้อาจเกิดขึ้นจากการใช้โปรแกรมซื้อขายอัตโนมัติเพื่อขายตัดขาดทุนนะคะ นอกจากนี้เงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมามากนะคะ จากการคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนี้นะคะ นอกจากนี้นายเจมส์บุลลาร์ดนะคะ ประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ก็กล่าวว่าอาจมีโอกาส 50% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายน <coughs> ส่วน ข่าวในตลาดน้ำมันนะคะ ราคาน้ำมันดิบในตลาดล่วงหน้าก็ดิ่งลงนะคะ จากแรงกดดันที่อุปทานน้ำมันอยู่ในระดับสูงนะคะ เนื่องจาก คาดว่าอิหร่านจะส่งออกน้ำมัน สำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ภาพกราฟรายวันก็ร่วงลงทำจุดต่ำสุดใหม่ของปีนะคะ แล้วก็ในรอบหลายปีด้วย indicator ทางเทคนิคก็บ่งชี้ถึงแนวโน้มแล้วก็โมเมนตัมในฝั่งขาลงนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าราคาทองยังไม่สามารถกลับมายืนเหนือ 1,131 ได้นะคะ เราก็ให้ถือ short ต่อนะคะ สำหรับแนวต้านก็จะมีที่ 1,120 แล้วก็ 1,130 นะคะ แนวรับมีที่ 1,095 แล้วก็ 1,080 ส่วนดาวโจนส์เมื่อคืนนะคะ บวกได้เล็กน้อย 13.96 จุด ราคาน้ำมันดิบในสเมกร่วงลง 0.74 เหรียญ ปิดที่ 50.15 ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ร่วงลง 0.45 เหรียญ ปิดที่ 56.65 เงินบาทอ่อนค่านะคะ ปิดไปที่ 34.45 ส่วนดัชนี Dollar Index พุ่งขึ้นมาถึง 98.03 นะคะ SPDR ขายทองออกมา 1.79 ตัน สำหรับภาพเทคนิคของเบรนท์นะคะ ภาพกราฟราย 240 นาที ราคาก็ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น moving average หลายเส้นนะคะ ก็ยังบ่งบอกว่าเป็นแนวโน้มขาลง แนะนำ trading short นะคะ แนวต้านมีที่ 58.2 แล้วก็ 59.0 แนวรับมีที่ 55.9 แล้วก็ 55.5 ส่วนดัชนี ค่าเงินดอลลาร์นะคะ ภาพกราฟราย 120 นาทีแกว่งตัวในกรอบแคบ แต่ยังอยู่เหนือเส้น moving average นะคะ แนะนำ trading long เมื่อราคาอ่อนตัว แนวต้านมีที่ 98.1 แล้วก็ 98.2 แนวรับมีที่ 97.7 แล้วก็ 97.5 นะคะ สำหรับภาพเทคนิค ของUSDN 15 นะคะ ในราย 60 นาที ราคาทำ New High แต่ RSI เข้าเขต Overbought แล้วนะคะ แนะนำ Trading Long เมื่อราคาอ่อนตัว แนวต้านมีที่ 34.5 แล้วก็ 34.6 นะคะ แนวรับมีที่ 34.2 แล้วก็ 34.1 สำหรับข่าวในตลาดเงินนะคะ ดอลลาร์ก็แตะระดับสูงสุดเกือบรอบ 3 เดือนเมื่อเทียบกับตะกร้าเงินนะคะ โดยได้รับแรงหนุนจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตร สหรัฐนะคะ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ นอกจากนี้ราคาทองที่ร่วงลงมา ก็ ให้เพิ่มความน่าดึงดูดใจในการถือดอลลาร์ด้วย สำหรับเซ็ต50นะคะ เซ็ต50เมื่อวานอ่อนตัวหลุด 965 จุดนะคะ ขณะที่ RSI กำลังอ่อนลงสู่เขต Oversold พร้อมกับ MACD ที่ปรับลงต่อเนื่องในฝั่งลบและอยู่ใต้เส้น Signal เตือนถึงแรงขายที่ยังไม่หมด จึงมีแนวโน้มที่ดัชนีจะร่วงลงทดสอบ Low และกรอบล่างของ Channel ขาลงที่บริเวณ 950 จุด ก็แนะนำเก็งกำไรในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ 970 แล้วก็ 975 แนวรับมีที่ 955 แล้วก็ 950 สำหรับประเด็นในช่วงนี้ของตลาดหุ้นไทยก็ ยังไม่มีปัจจัยบวกนะคะ ส่วน GDP ก็ถูกหลายสำนักปรับลด การคาดการณ์ลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็มีการตั้งสำรองหนี้เพิ่มขึ้น แล้วก็ปล่อยกู้ลดลงนะคะ ขณะที่กลุ่มพลังงานและสื่อสารก็ถูกขายนะคะ กดดัชนีร่วงต่อ ซึ่ง ก็ต้องจับตานะคะว่าดัชนีอาจจะทำ new low ได้อีกนะคะ แล้วก็อาจจะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะมี technical rebound บริเวณนั้น ส่วนเงินบาทที่ อ่อนค่าลงมาใกล้ 34.50 บาท เนี่ยก็ไม่เป็นผลดีต่อ fund flow ที่จะเข้ามานะคะ ก็คือเงินบาทอ่อนต่างชาติก็ไม่เข้ามาซื้อ สำหรับเซ็ต50 ซีรีส์ U 15 นะคะ ร่วงลงต่อเนื่องโดย MACD แสดงถึงแรงขาย และ RSI ที่อยู่เหนือระดับ Oversold เล็กน้อย แสดงถึงแรงซื้อพยุงระยะสั้นที่อ่อนแรงทำให้มีแนวโน้มที่ดัชนีจะทดสอบ ดัชนีจะทดสอบ low อย่างไรก็ตามเนี่ย สัญญาณ bullish divergence จะช่วยหนุนให้เกิด Technical Rebound เมื่อเข้าสู่บริเวณ 930 แล้วก็ 940 จุดนะคะ แล้วก็ให้ trading ในกรอบ แนวต้านมีที่ 956 แล้วก็ 960 นะคะ แนวรับมีที่ 943 แล้วก็ 934 ส่วน InTouch U15 นะคะ ค่อยๆ ปรับตัวขึ้นจากเส้น Moving Average ทำให้ภาพรวมในระดับวันเป็นการ rebound ขึ้นสู่ high ระดับ 85 ทั้งนี้ MACD และ RSI แสดงการแกว่งตัวในกรอบกว้าง สอดคล้องกับการเคลื่อนไหวของราคาในขณะที่ปริมาณการซื้อขายมีไม่สูงนัก จึงเหมาะกับการเล่นรอบระยะกลาง แนะนำให้เปิด long นะคะ แนวต้านมีที่ 81.5 แล้วก็ 83.0 แนวรับมีที่ 78.75 แล้วก็ 78 สำหรับ Q House U15X นะคะ ยังคงอยู่ในแนวโน้มขาลงที่มีการทำ New Low อย่างต่อเนื่อง แต่การทรงตัวสร้างฐานรับระยะสั้นไม่หลุด 2.30 บาท และสัญญาณ Bullish Divergence ใน MACD และ RSI ช่วยเพิ่มโอกาสให้เกิดการ rebound และกลับทิศเป็นขาขึ้น โดยมีสัญญาณการเปลี่ยนแนวโน้มเมื่อราคาสามารถผ่าน 2.42 บาท แล้วก็ 2.52 บาท แนะนำให้ trading long และ cut loss ถ้าหลุด 2.40 บาท แนวต้านมีที่ 2.42 บาท แล้วก็ 2.52 บาท แนวรับมีที่ 2.17 บาท แล้วก็ 2.10 บาท สำหรับข่าวบริษัทจดทะเบียนนะคะ SCB ประกาศกำไรสุทธิ 13,218 ล้านบาทในไตรมาสที่ 2 เพิ่มขึ้น 0.5% จากไตรมาสแรก แต่ลดลง 10.2% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน รวมครึ่งปีมีกำไรสุทธิ 26,369 ล้านบาทลดลง 5.3% นะคะ โดยมีการตั้งสำรองหนี้สูญ 5,131 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจาก 3,601 ล้านบาทในไตรมาสที่ 1 ส่วน DTAC นะคะ มีกำไรสุทธิ 2,260 ล้านบาทในไตรมาสที่ 2 ลดลง 53% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่งผลให้ 6 เดือนแรกของปีมีกำไรที่ 3,667.39 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อนที่มีกำไร 6,256.08 ล้านบาทนะคะ แล้วก็จะขึ้น XD วันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะคะ โดยจะจ่ายปันผลหุ้นละ 80 สตางค์ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ